สวัสดีค่ะทุกคนนิ่มนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เรามางานดิสนีย์เขาเรียกว่าแบบตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดธีมคริสต์มาสธีมดิสนีย์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลย คือนี่มาใส่ที่คาดผมมาด้วยนะทุกคนแบบนี้ <laughs> คือนิ่มเห็นทุกคนใส่กันมาแล้วก็ใส่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในงาน ใครที่ชอบดิสนีย์นะคะ อย่าพลาดเลยทุกคน คือน่ารักไปหมดเลยอยากถ่ายรูปไปทุกมุมเลย ตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าเหมือนเป็นการจำลองดิสนีย์หันไปดู Frozen คือนิ่มว่าใส่สีฟ้ามาถ่ายกับธีม Frozen คือสวยมากทุกคน
ไปดิ
ถ่ายวิดีโอให้ด้วยดี ทุกคนแล้วคือ อันนี้ขนาดกลางวันอ่ะ แล้วคนเยอะมาก อุ้ยดูดิ นี่คือเราไปต่อแถวถ่ายไหม อ้วนมาเร็ว ถ่ายรูปให้ด้วย นี่ขนาดตอนกลางวันนะ มันจะร้อนนิดนึง ไปถ่ายรูปกับเอลซ่ากันค่ะ ต้องต่อคิวนะคะทุกคน แต่นิ่มว่าคิวไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากมีแต่เด็กถ่าย คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะดูรู้เรื่องไหม คือตามที่เป็นบ้านต่างๆ เนี่ย ตามธีมเขาก็จะขายเป็นหลาย ๆ แบรนด์นะคะ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนอยู่ดิสนีย์แลนด์ โอเค อันนี้อุ้ย Happy Sunday ก็มานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของ Happy Sunday ค่ะถ่ายตรงนี้ อันนี้ซูโทเปีย อุ้ยน่ารักเกินซูโทเปียที่เราเจอที่เซี่ยงไฮ้คือแบบน่าถ่ายทุกมุมมาแล้วคือน่ารักมาก ไกลไปไหม ทุกคนคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะไม่แน่ใจว่าทุกคนจะดูรู้เรื่องไหมคือนี่มาแบบวิ่งไปวิ่งมา ไปดูไหมกูอยากได้อ่ะอุ้ยน่ารักมาก อุ้ยเราไม่แพงด้วยนะ อันนี้295เองอ่ะ ไม่แพงด้วยอ่ะ ตรงนี้ถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วนะทุกคนเนี่ยฝั่งนู้นคือเราจะยังไม่ไปถ่ายคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ใกล้คริสต์มาสเราก็จะมาถ่ายอีกทีนึง อุ้ยมิกกี้ โอ้ยน่ารักมากแป๊บนึงเย็นอ่ะจะสวยแหละ แต่ว่าตอนเย็นอ่ะคนน่าจะแบบเยอะมากอุ๊ยอ๋อ อันนี้เป็นเซตเลยอุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมแล้วนะคะทุกคน จะแบบถ่ายได้ไม่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวติดเพลงดิสนีย์อุ้ยตรงนี้น่ารักอ่ะอ้วนอยากถ่ายตรงเนี้ยตรงที่เขาถ่าย
เดี๋ยวก่อน
คือเราจะออกไปแล้วนะทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็มาได้นะทุกคน มากลางวันคือร้อนมาก ช่วงนี้มันยังไม่ธันวาอากาศร้อนมาก
งานเขาจัดวันนี้ไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม ปี 69 เลยนะคะ ภายในงานสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ นอกจากถ่ายรูปแล้วเราก็สามารถช็อป วันที่นิ่มไปเป็นวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนจะบอกว่าร้อนมาก แต่วันที่นิ่มพากย์เสียงกำลังจะตัดลงเนี่ย กรุงเทพอะอุณหภูมิประมาณ 26 องศาแล้วนะคะ ตอนแรกนิ่มตั้งใจจะมาถ่ายบ้านสติทของพี่อูนนะคะ แต่ว่าคิวเต็มค่ะ นิ่มลืมไปถ่ายมิกกี้เมาส์ตัวใหญ่ ๆ ที่อยู่ข้างต้นคริสต์มาสเลยนะคะ นิ่มเดินไม่ถึงตรงนั้นทุกคน ช่วงเย็นเขามีปล่อยหิมะด้วยนะคะ เป็นเวลาตามนี้เลยนะ เผื่อใครจะมาช่วงเย็น
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ อยากเดี๋ยวช่วงธันวาตอนช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวนี้มาใหม่นะคะ บ๊ายบาย